ค่ะก็ขอเรียนเชิญผู้ที่เข้า ร่วมนำต้นตะเคียนขึ้นมานะคะน้องไก่น้องสายัน
สัทธายานสีรังนังกันตุสัพพทาภาวนาเวรตาหุนตุ
คนนะครับจะได้กลับจะได้ไหว้นะครับ จะได้ขอพร จากเจ้าแม่นะครับใจเรารุ่มร้อนนะครับเบียดเสียดเข้าไปกาดของพี่น้องแล้วนะครับ เจาะจงนะครับศรัทธาของท่านนะครับ ศรัทธาของท่านนะครับที่จะร่วมรักษา อันเส้นอันควรเส้นนี้นะครับ
ได้ มาพูดแบบนี้ก็ดี
อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้นี่ด้านหน้านี่
เนื่องจากว่าวันนี้ทางโรงเรียนได้จัด วิ่งห้วยขี้หมู
ในทั่วสารทิศนะครับที่ได้ยินข่าวก็มาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาที่มาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับเมื่อท่านนะครับได้นี้นะครับก็จะได้มีการนะครับเท กันนะครับเอาจิตใจของท่านเป็นตัวตั้งนะครับ เอาจิตใจของดูแลเพื่อปัจจัยนี้จะได้ไปตามวัตถุประสงค์ของพี่น้องที่ตั้งใจมาร่วมนะครับแม่จักรพรรดิท่าดอกแก้วเหนือเพื่อให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ
มาจากกันเลย ช่องสาม